Five dot Chinauti สิบแปด นิ้ว โอ้โห รุ่นนี้อย่างแบบดุดันมากๆเลยนะคะ เล่มนี้สไตล์แบบเรโทรแบบแนวคลาสสิก ผิวสัมผัสของหนังนี่เป็นหนังควายน้ำที่ใช้เทคนิคการทำ pattern ออกมาได้แบบสวยงามมากๆ เป็นแบบสไตล์เรโทรเลยนะคะ ก็ต้องบอกว่าเล่มนี้นะคะ ยังว่างอยู่ <laughs> รอเจ้าของผู้ใดเนาะนะคะ ก็มายืนยันกันได้ อันนี้คำว่า Five dot เนี่ยนะคะ เป็นตระกูลในเรื่องของการทำมีดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูรูปโฉมข้างในก่อนดีกว่านะคะ นี่แล้วก็รูปลักษณ์ข้างในของเขาก็จะเป็นแบบแนวแบบดุดันนะคะ เป็นแนวแบบต้องบอกว่าแนว jungle เน้นใช้งานนะคะ จริงๆตอนนี้ทุกเล่มเน้นแนว jungle ใช้งานจริงนะคะ รีวิวจากลูกค้าหลายท่านอยู่นะคะ แต่ว่าบางรีวิวก็ไม่ได้นำมา เอ่อ แสดงให้ให้ให้ชมนะคะ ต้องบอกว่า เป็นกุลขาที่ Khukuri ที่แข็งแรงคงทนเหมาะกับการใช้งานทุกประเภทเลย ใช้งานจริง นะคะ ถางไม้ ตัดต้นไม้นะคะ ฟันต้นไม้นะคะ หรือว่าเป็นงานที่แบบใช้แบบทั่วไปนะคะ ก็ต้องบอกว่าความแข็งแรงแข็งแกร่งนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย เอ่อสำหรับเล่มนี้ก่อนนะคะ เล่มนี้เราเน้นการขายนิดนึงก่อนละกันนะคะ เพียงแค่เนี่ยกำลังคิดว่าเจ้าของเนี่ยต้องมาและยืนยันได้เลยนะคะว่า ท่านใดเล่มนี้เนี่ยหลุดไปได้ได้อย่างไรนะคะ ยังว่างอยู่ นี่เป็นหนังทั้งหมดเลยนะคะ เป็นหนัง High Quality แล้วก็รูปทรงรูปโฉมในการทำออกแนวแบบเรโทรนะคะ สวยงามนะคะ แล้วก็ลูกมีดมีแน่นอน ความยาวของเขาทั้งหมด สิบแปด นิ้ว แต่ใบมีดของเขายาวอยู่ โอ้โห ต้องถูกใจคนที่ชอบแบบแนว jungle แบบว่า สิบสอง นิ้วแบบอย่างโหด สิบสอง นิ้วนะคะ นี่ สิบสอง นิ้ว นะคะ และ ห้า dot ห้า dot five dot ของเขานะ อันนี้ด้านล่างนะคะ เป็นเหมือนอาวุธเอาไว้ทะลวงต่อสู้นะคะ five dot ของเขานะคะ ก็คือเป็นหมุด ห้า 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 หมุด นะคะ ตรงนี้นะคะ ความทะมัดทะแมงในการจับนะคะ เรียกว่าแบบเหมาะในการจับเหมาะมือมากๆ เพราะว่าเขาไม่ได้ใหญ่ไม่ได้ยาวมากเกินไปนะคะ ขนาดของเขาก็น่าจะอยู่ที่ สี่จุด โอ้ สี่จุดห้า นิ้วนี่โอเคมากๆนะคะ คือกำลังดี น้ำหนักใบมีดของเขานะคะ เมื่อกี้วัดอยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบแปด กรัม ถามว่าสำหรับผู้ชายที่ถือนะคะ เจ็ดร้อยแปดสิบแปด กรัมในการใช้งานโอเคเลยนะคะ น่าจะเหมาะมือเลยนะคะ ทั้งหมดของอันนี้ก็ประมาณ เก้าร้อย กว่า นะคะ รวมทั้งฝักด้วย Five dot Chinauti เป็นภาษาเนปาลีนะคะ น่าจะเป็นตระกูลในเรื่องของการทำมีด ต้องบอกเลยว่ายิ่งมาศึกษา Khukuri นะคะ เราจะเห็นว่า โอ้โห มีซีรีส์หลาย ๆ รุ่นมาก และแต่ละรุ่นมีเรื่องราวความเป็นมาของตระกูลในการทำของยุคของสมัยนะคะเรียกว่ามีเสน่ห์มาก ๆ ก็จะพยายามนำมารีวิวให้เห็นถึงความหลากหลายนะคะ นี่เลย อันนี้หนาหนาเลยนะคะ ความแข็งแกร่งของเขานี่โอ้โหหนาหนาเลย มาตรฐาน สิบ แต่ว่านี้น่าจะก็ สิบ มิลอยู่เนาะ สิบ มิลอยู่มาตรฐาน นี่เลย Chinauti Five dot Chinauti สิบแปด นิ้ว ใบมีดยาว สิบสอง นิ้ว ตอนนี้รอเจ้าของสไตล์แบบเรโทรนะคะ กลิ่นอายเป็นแบบคลาสสิกหนังหนังควายน้ำ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเขาใช้งานเกรด High Quality ด้วยนะคะ มีลูกมีดมาพร้อมกัน สอง เล่มนะคะ ราคา เอ่อ ราคาเดี๋ยวแจ้งไปจำไม่ได้ว่าอยู่ที่ หกพัน เท่าไหร่นะคะอันนี้มีราคาบอกไว้อยู่นะคะ เดี๋ยวจะลงไปในคลิปด้วย นี่เลยค่ะ เล่มนี้สำหรับรอบเล่มนี้นะคะ ก็จะมีของที่ระลึกมอบไปให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวดูว่าลูกค้าชอบแบบไหน อันนี้เป็นแบบเข็มกลัดของธงเนปาลีซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่ซ้ำใครเป็นรูปแบบของสุริยันจันทรา แล้วก็รูปทรงเป็นภูเขานะคะ สวยงามเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยเนปาลี และนี่ก็คือศัตราวุธของนักรบกุลคา มีด Khukuri ค่ะ รอติดตามชมคลิปถัดๆไปนะคะ เดี๋ยวพยายามจะนำเสนอรูปแบบต่างๆ มาให้ชมกันค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ